ตอนที่ 31 จับรางวัล เมื่อซู่เหยียนมาถึงร้านในตอนเช้า จางหัวซิ่วกับอิงอิงก็มาถึงเรียบร้อย ทั้งสองทำงานหนักเป็นอย่างมาก จริงๆ แล้วชั่วโมงการทำงานเริ่มตอน9 โมงเช้า แต่พวกเธอมักจะมาถึงตอน8 โมงเสมอ ช่วง2 วันมานี้พวกเธอมาถึงร้านตั้งแต่7 โมงกว่า เพื่อช่วยจัดวางเสื้อผ้า ซู่เหยียนตั้งใจจะให้โบนัสกับพวกเธอเมื่อถึงเวลาจ่ายเงินเดือนหน้า ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายและลูกจ้างนั้นควรต่างตอบแทนถึงจะดี ในอดีตซู่เหยียนเองก็เคยเป็นลูกจ้างคนหนึ่ง จึงเข้าใจดีถึงความทุกข์ใจเมื่อถูกมองข้าม ตอนนี้เมื่อตัวเองได้เป็นนายจ้างแล้ว เธอรู้สึกว่าค่าตอบแทนควรขึ้นอยู่กับผลงาน และพนักงานที่ดีก็ควรจะได้รับรางวัลตอบแทนอย่างเหมาะสม ซิ่วซิ่ว ช่วยไปเช็กหน่อยว่าเรายังเหลือเสื้อโค้ทกันลมในคลังสินค้าอีกเท่าไหร่ ดูด้วยว่าสไตล์แบบไหน สีอะไร ไซซ์ไหนที่ขายดีที่สุด ซู่เหยียนวางกระเป๋าลงและนับเงินออกมา200หยวนสำหรับเป็นเงินทอนที่โต๊ะแคชเชียร์ ก่อนเริ่มลงบัญชีและขายสินค้าของเมื่อวาน ตอนนี้ร้านของเธอมีพนักงานประจำสองคน หน้าที่ส่วนใหญ่ของซู่เหยียนอยู่ที่โต๊ะเก็บเงิน เธอจะส่งต่อหน้าที่นี้ให้จางหัวซิ่วเมื่อต้องออกไปข้างนอก เพราะเธอต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับทั้งสองตามยอดขายของแต่ละคน ดังนั้นซู่เหยียนจึงจำเป็นต้องบันทึกรายละเอียดของใบเสร็จทุกใบ เธอไม่อยากสับสนเมื่อถึงเวลาสิ้นเดือน ฉันเพิ่งดูมา โค้ทกันลมสีเบจขายดีที่สุด เราเหลือแต่ไซซ์เอสและแอลเท่านั้น ที่ขายดีรองลงมาเป็นสีชมพูค่ะ และกางเกงแบบนี้ก็ขายดีเหมือนกัน ไซซ์เอ็มจะขายดีที่สุด ส่วนโค้ทสีดำไซซ์แอลจะขายดีที่สุด ฉันเขียนรายละเอียดลงในสมุดบันทึกนี้แล้ว จางหัวซิ่วบอกพร้อมกับส่งสมุดโน้ตให้กับซู่เหยียน เสื้อผ้าทุกแบบและทุกขนาดถูกบันทึกไว้อย่างละเอียด จางหัวซิ่วเป็นคนที่ทำงานได้ละเอียดมาก ซู่เหยียนแค่อ่านบันทึก ไม่ต้องเสียเวลาไปดูที่คลังสินค้าเอง เธอเอาสมุดโน้ตใส่กระเป๋า เช้านี้พวกเธอดูแลร้านด้วย ฉันต้องไปรับสินค้าเพิ่มที่สถานีรถไฟ อย่างช้า2 ชั่วโมงถึงจะกลับมา แล้วก็ ซู่เหยียนโบกมือเรียกซิ่วซิ่วให้เข้ามาใกล้ๆ และกระซิบว่า ใส่รางวัลพิเศษเข้าไปในลูกโป่งและวางไว้ในจุดที่ไม่ค่อยเด่นด้านบน คุณจะใส่รางวัลพิเศษวันนี้เหรอคะ มันจะเป็นยังไงถ้ามีคนได้รางวัลเป็นโทรทัศน์ไป รางวัลพิเศษเป็นโทรทัศน์ 21 นิ้ว ซึ่งมีมูลค่ากว่า2,000หยวน ซู่เหยียนไม่ได้ใส่ฉลากไว้ใน2 วันแรก เพราะถ้ามันถูกจับรางวัลไปตั้งแต่วันแรกๆ แล้วเธอจะใช้อะไรเป็นรางวัลล่อใจได้อีก แต่วันนี้เป็นวันที่สามแล้ว ถ้ามันถูกจับได้ก็จะเป็นลูกเล่นที่ดึงดูดคนได้อีกรอบ แต่ถ้ายังไม่มีคนจับได้ เธอก็ยังสามารถให้มันกับลูกค้าในวันที่ห้าหรือวันที่หกได้อีก ยังไงซู่เหยียนก็ไม่ได้คิดจะเก็บโทรทัศน์เอาไว้เองอยู่แล้ว เธอตั้งใจจะแจกจริงๆ ทำตามนี้แหละ ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็รางวัลที่หนึ่งตรงจุดที่เห็นได้ง่ายๆด้วย นี่ผ่านมา2 ถึง 3 วันแล้ว แต่ยังต้องมีของรางวัลดีๆ ให้ตื่นเต้นอีกสักหน่อย พอพูดจบซู่เหยียนก็ถือกระเป๋าออกจากร้านไป รถแท็กซี่ที่ให้บริการในยุคนี้มีจำนวนน้อยและหาได้ยากมาก มันไม่สะดวกเลยเมื่อเธอไม่มีรถเป็นของตัวเองในการทำธุรกิจ ตัวซู่เหยียนเองขับรถเป็น แต่เจ้าของร่างเดิมนั้นแน่นอนว่าขับไม่ได้ เธอต้องหาเวลาไปสอบใบขับขี่ จากนั้นค่อยซื้อรถบรรทุกมือสองมาใช้ แบบนั้นค่อยทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ครั้งนี้ซู่เหยียนสั่งซื้อสินค้ามาเป็นจำนวนมาก จึงไม่สามารถขนกลับเองได้ด้วยตนเอง โชคดีที่มีบริการขนส่งอยู่ที่สถานี แต่ต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกเล็กน้อย เมื่อกลับมาถึงร้าน ซู่เหยียนพบว่านอกร้านคึกคักมาก มีคนยืนมุงกันเต็มไปหมดจนไม่สามารถแทรกตัวเข้าไปได้ เธอจึงถามคนที่อยู่แถวนั้นว่า เกิดอะไรขึ้นคะ คุณเพิ่งมาถึงเหรอ เพิ่งมีคนจับได้รางวัลที่หนึ่งเป็นรถจักรยาน พวกเราเคยคิดว่านี่เป็นเรื่องหลอกลวง แต่กลับมีคนได้รางวัลจริงๆ ผมได้ยินว่าเธอซื้อเสื้อเชิ้ตไปแค่20หยวนเอง แต่ได้รางวัลเป็นจักรยานตั้ง200กว่าหยวน โชคดีอะไรอย่างนี้ ตอนนี้คนเลยเข้าไปในร้านกันเยอะมาก ถ้าได้รางวัลเป็นทีวีสีแล้วก็จะคุ้มค่ามากเลย คนที่ยืนมุงดูเหตุการณ์ต่างถูกของรางวัลล่อใจ ผมไม่คุยละ ผมจะเข้าไปดูของข้างใน ถึงผมจะใส่ไม่ได้ แต่ซื้อให้ภรรยาใส่ก็ยังดี นี่ใกล้ถึงวันเกิดเธอแล้วด้วย ที่แท้ก็มีคนได้จักรยานไปแล้ว ซู่เหยียนยิ้มน้อยๆ เหมือนอย่างที่เธอคาดไว้ วางลูกโป่งไว้ในจุดที่มองเห็นง่ายเพื่อให้มัน วางลูกโป่งไว้ในจุดที่มองเห็นง่ายเพื่อให้มั่นใจว่าจะมีคนได้ของรางวัลไป กิจกรรมส่งเสริมการขายที่เริ่มเงียบเหงาก่อนหน้าก็จะกลับมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ซู่เหยียนต้องไปขอโทษพนักงานส่งของพร้อมกับให้บุหรี่ไปสองกล่อง และบอกให้เขารออยู่ก่อน ในขณะที่เธอดันตัวเองจนผ่านประตูหน้าร้านเข้าไป เธอปรบมือและกล่าวว่า สวัสดีค่ะทุกท่าน ฉันเป็นเจ้าของร้านนี้ ฉันเพิ่งทราบว่ามีคนได้รางวัลที่หนึ่งไป ฉันเพิ่งทราบว่ามีคนได้รางวัลที่หนึ่งไปแล้ว ตอนแรกรางวัลที่หนึ่งจะมีจักรยานแค่คันเดียว แต่พอเห็นว่าทุกคนกระตือรือร้นมากขนาดนี้ ฉันจึงตัดสินใจที่จะเพิ่มรางวัลที่หนึ่งขึ้นอีกรางวัล เมื่อเห็นจางหัวซิ่วเข็นจักรยานออกมาอีกคัน คนที่ยืนอยู่โดยรอบก็ปรบมือเสียงดัง ไม่ว่าพวกเขาจะได้รางวัลหรือไม่ ทุกคนต่างก็ได้ร่วมสนุกด้วยกัน ซู่เหยียนยกมือแสดงท่าทางให้พวกเขาเงียบลง ก่อนจะกล่าวต่อ อย่าสนใจแต่รางวัลที่หนึ่งนะคะ พวกคุณเห็นโทรทัศน์ที่อยู่ข้างๆฉันไหม นี่เป็นรางวัลพิเศษสำหรับงานเปิดร้านของเรา และยังไม่มีใครได้รางวัลนี้ไปเลย นี่เป็นทีวี 21 นิ้วมูลค่า 2,300 หยวนนะคะ คุณคงไม่อยากพลาด พวกเราต่างต้องใส่เสื้อผ้ากันทุกคน ที่พวกคุณต้องทำก็แค่ซื้อเสื้อผ้าแค่หนึ่งชิ้น จะเป็นเสื้อเชิ้ตหรือกางเกงก็ได้ คุณก็จะได้โอกาสในการจับรางวัลค่ะ ฉันเองก็อยากให้มีคนได้รางวัลนี้ไปเหมือนกัน เถ้าแก่เนี้ย คุณแน่ใจนะว่าฉันเอามันกลับไปได้ด้วยถ้าจับรางวัลได้ แน่นอนสิคะ ตอนนี้มีคนมากมายกำลังจับจ้องร้านของฉันอยู่ ฉันคงไม่ทำลายชื่อเสียงของตัวเองเพราะโทรทัศน์เครื่องเดียวหรอกค่ะ การขายสินค้าในวันนี้พุ่งสูงขึ้นอีกระดับ ซู่เหยียนและพนักงานไม่มีเวลาแม้แต่จะจัดสินค้าที่เพิ่งนำกลับมาจากสถานีรถไฟ ลูกค้าก็รุมซื้อไปเกือบจะหมดแล้ว ยีนส์แบบนี้จะเหมาะกับฉันไหมนะ มันราคาเท่าไหร่คะ ลูกค้าคนหนึ่งถามจางหัวซิ่ว ให้ฉันลองวัดเอวคุณก่อนนะคะ จางหัวซิ่วพูดพร้อมกับวัดขนาดเอวของลูกค้าอย่างคล่องแคล่ว ตัวนี้ใหญ่เกินไปสำหรับคุณค่ะ กางเกงยีนส์ตัวนี้เป็นแบบใหม่ล่าสุดของปีนี้ ต้องใส่ให้พอดีตัว นักแสดงหลายๆ คนก็ใส่แบบนี้กัน ราคาแค่ 25 หยวน มันใส่แล้วเข้ากับเสื้อเชิ้ตตัวนี้มากๆ ราคารวมกันเป็น 70 หยวน ถ้าคุณเลือกแจ็คเก็ตอีกสักตัวและราคารวมกัน 100 หยวน คุณก็จะได้ส่วนลดอีก 10 หยวนด้วยค่ะ และถ้าคุณไม่กลัวหนาว คุณก็สามารถใส่ชุดเซตนี้ไปตลอดจนถึงฤดูหนาวได้เลย หรือคุณจะใส่กางเกงสำหรับฤดูใบไม้ร่วงและสวมแจ็คเก็ตบูทกันหนาวทับเมื่อถึงฤดูหนาวก็ได้ มันคุ้มมากๆ เลยค่ะ ลูกค้าหลายคนวางแผนจะซื้อเสื้อผ้าแค่ตัวเดียว แต่หลังจากได้ยินคำอธิบายเรื่องโปรโมชั่นของพนักงานขาย ตอนนี้พวกเขาอยากจะซื้อให้ถึง 100 หยวนเพื่อจะได้รับส่วนลดอีก 10 หยวน เพื่อจะได้รับสิทธิ์ฟรีหนึ่งชิ้น ท้ายที่สุดทุกคนที่ไปจับของรางวัลต่างก็ถือถุงมากมายในมือ แม้พวกเขาจะไม่ได้โทรทัศน์ แต่ก็ยังพอใจที่ได้ถุงเท้าหรือผ้าพันคอกลับไป ผมได้แล้ว ผมได้แล้ว เมื่อได้ยินเสียงตื่นเต้นดังขึ้น ซู่เหยียนคิดว่ามีคนได้โทรทัศน์เป็นรางวัลจึงรีบออกไปด้านนอก ถ้ามีคนได้โทรทัศน์ เธอต้องถือโอกาสนี้ทำการประชาสัมพันธ์ครั้งใหญ่ เมื่อออกมาหน้าร้านจึงได้รู้ว่ามีคนจับรางวัลที่สองได้ เป็นผู้ชายที่ซู่เหยียนพูดคุยด้วยก่อนหน้านี้ ยินดีด้วยค่ะ คุณได้รางวัลที่สอง มารับของรางวัลเป็นพัดลมไฟฟ้ามูลค่า 100 หยวนได้ตรงนี้เลยค่ะ ซู่เหยียนเอ่ยเสียงดัง แสดงความยินดีกับเขา ชายที่ได้รางวัลจากไปอย่างมีความสุขพร้อมกับพัดลมในมือ ตอนซื้อเสื้อผ้าถึงเขาจะอยากได้โทรทัศน์ แต่ก็รู้ว่ามันยาก เขาไม่ได้คาดว่าตัวเองจะได้พัดลมไฟฟ้าเป็นของรางวัล ภรรยาของเขาบ่นมาตลอดว่าช่วงหลังมานี้อากาศร้อนเกินไป และบอกว่าพวกเขาต้องซื้อพัดลม ตอนนี้เขาได้รางวัลภรรยาจะต้องดีใจมากแน่ เมื่อเห็นคนที่จากไปพร้อมพัดลมไฟฟ้า คนที่รุมล้อมโดยรอบก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้น พวกเขามาที่นี่เพื่อซื้อเสื้อผ้าและไม่สำคัญว่าจะซื้อจากร้านไหน แต่พวกเขาจะได้รับรางวัลด้วยถ้าซื้อเสื้อผ้าจากร้านนี้ วันนี้ไม่มีพนักงานชั่วคราวออกไปแจกใบปลิว ทุกคนต่างคอยช่วยอยู่ในร้าน แม้จะเป็นแบบนี้ซู่เหยียนก็ยังรู้สึกว่าพวกตนยังขายแทบไม่ทัน ทั้งหมด 112 หยวนค่ะ คุณให้มา 120 หยวน นี่คือเงินทอนของคุณ 8 หยวน ซู่เหยียนยุ่งกับการเก็บและทอนเงิน ไม่มีเวลาไปช่วยในเรื่องของการขาย ตอนที่การขายเริ่มซาลงก็เป็นเวลาเที่ยงแล้ว ซู่เหยียนให้เงินจางหัวซิ่วไปซื้ออาหารกลางวัน และหยิบกระเป๋าเงินเตรียมออกไปข้างนอก เถ้าแก่เนี้ยไม่กินอาหารก่อนเหรอคะ จางหัวซิ่วถาม ไม่ล่ะ ฉันต้องไปโรงงานเพื่อซื้อสินค้าเพิ่ม เดี๋ยวทำความสะอาดร้านสักหน่อย แล้วเติมสินค้าตามชั้นวาง แล้วหยุดพักกันก่อนนะ เมื่อเดินถึงประตู ซู่เหยียนหันกลับมาบอกเพิ่มว่า ทุกคนเหนื่อยกันมาก ซื้ออาหารที่เป็นเนื้อสัตว์กลับมาเพิ่มอีกสักสองสามอย่าง ไม่ต้องกังวลว่าจะช่วยฉันประหยัดหรอกนะ ได้ค่ะ จางหัวซิ่วบอกพร้อมกับรอยยิ้ม ครั้งนี้ซู่เหยียนโชคดี สามารถเรียกแท็กซี่ได้ตอนอยู่ริมถนน จ่ายค่าแท็กซี่ไปโรงงานราคา30หยวน ซึ่งถือว่าแพงมาก แต่ตอนนี้เวลาเป็นเงินเป็นทอง ซู่เหยียนจึงยอมนั่งแท็กซี่ไปโรงงาน เถ้าแก่เหอ ฉันเห็นคุณมีเสื้อผ้าแบบใหม่ออกมาอีกแล้วใช่ไหม ซู่เหยียนเอ่ยเมื่อเห็นแจ็คเก็ตตัวสั้นและแจ็คเก็ตบูทกันหนาวแบบใหม่ออกมาหลายตัว ผมเห็นแบบใหม่ๆพวกนี้ที่ร้านคุณคราวก่อน ผมเลยเดินทางไปหางโจวเพื่อซื้อเสื้อผ้าบางแบบกลับมาแล้วผลิตที่นี่ด้วยตัวเอง คุณคิดว่ามันเป็นยังไงบ้าง ไม่เลวใช่ไหมครับ เถ้าแก่เหอพูดอย่างมีความสุข ไม่เลวเลยค่ะ ซู่เหยียนพยักหน้า คุณรับทำเสื้อเชิ้ตด้วยไหม ฉันมีเสื้อสองสามแบบที่อยากผลิต ซู่เหยียนต้องการทำเสื้อเชิ้ตสองสามแบบ เธอออกแบบด้วยตัวเอง และกำลังมองหาโรงงานรับจ้างผลิตเพื่อจะเอาไปขายในร้าน เถ้าแก่เหอส่ายหน้า ตอนนี้งานยุ่งมาก ผมไม่สามารถรับออเดอร์เพิ่มได้แล้ว แต่ผมสามารถแนะนำโรงงานอื่นที่รับทำให้ได้ เขาเพิ่งเปลี่ยนเครื่องมือไปเมื่อเร็วๆนี้ และมีพนักงานที่มีประสบการณ์ สินค้าของเขาดีพอๆกับของผมเลย การอยู่ในธุรกิจเสื้อผ้านั้นมีความเสี่ยง ถ้าคุณตามเทรนด์ไม่ทัน ก็จะไม่มีใครต้องการซื้อสินค้า โรงงานของคุณก็จะไม่ได้รับคำสั่งซื้อ และนี่เป็นสถานการณ์ที่เพื่อนของเถ้าแก่เหอประสบอยู่ในตอนนี้ หลังจากซู่เหยียนรับรู้เรื่องราวแบบคร่าวๆ แล้วก็ยินดีที่จะไปดูโรงงาน หลายวันจากนี้ฉันจะยังไม่ว่าง รอให้ช่วงจัดโปรโมชั่นจบลงก่อน ถึงตอนนั้นฉันจะให้คุณช่วยพาไปหาเพื่อนของคุณ อีกอย่างฉันอยากจะปรึกษากับคุณหน่อย ช่วงนี้ฉันยุ่งมาก ถ้าฉันโทรสั่งซื้อสินค้ากับคุณ คุณพอจะช่วยส่งสินค้าให้ได้ไหม เถ้าแก่นิ่งไปครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า ผมสามารถส่งให้ได้ถ้าคุณสั่งซื้อ50ตัวขึ้นไป ตกลงตามนี้ค่ะ ซู่เหยียนพยักหน้าอย่างพอใจ วันนี้ซู่เหยียนสั่งซื้อเกิน50ตัว เถ้าแก่เหอจึงให้รถบรรทุกของโรงงานส่งเสื้อผ้าไปให้ร้านซู่เหยียนโดยตรง คนเยอะมากตลอดทั้งวัน จนถึงช่วงค่ำ พอปิดร้านซู่เหยียนก็เพิ่มเงินให้ลูกจ้างชั่วคราวอีกคนละ5หยวน วันนี้พวกเรางานยุ่งมากจนฉันไม่มีเวลาไปซื้อขนมปังกับนมให้ รับเงินนี่ไปซื้ออะไรกินกันเองนะ ขอบคุณค่ะเถ้าแก่เนี้ย หลังจากที่พวกเขากลับออกไป ซู่เหยียนก็หันไปเห็นจางหัวซิ่วและอิงอิงยังคงจัดเสื้อผ้าอยู่ จึงยิ้มและถามว่า ฉันยังไม่ได้ให้เงินพิเศษกับพวกเธอตอนนี้ แต่จะให้เป็นโบนัสตอนสิ้นเดือนนะ ขอบคุณค่ะเถ้าแก่เนี้ย อิงอิงตอบกลับเสียงหวาน พวกเธอแตกต่างจากพนักงานชั่วคราว นอกจากฐานเงินเดือนแล้วยังได้ค่าคอมมิชชั่นอีกด้วย ในทุก ๆ ชิ้นที่ขายพวกเธอจะได้ค่าคอมมิชชั่น 1% อิงอิงลองคำนวณในตอนบ่ายระหว่างพักเบรกแล้ว เฉพาะช่วงเช้านี้เธอขายเสื้อผ้าได้ทั้งหมด700หยวน นับเป็นเงินค่าคอมมิชชั่น7หยวน เมื่อรวมกับช่วงบ่ายและช่วงค่ำจะเป็นเงินค่าคอมมิชชั่น20หยวน นั่นเป็นเงินถึง600หยวนต่อเดือน พอคิดถึงตรงนี้ก็ทำให้อิงอิงรู้สึกตื่นเต้นไปหมดแล้ว จางหัวซิ่วที่ยืนอยู่ติดกันก็รู้สึกตื่นเต้นและมึนงงเล็กน้อย ตอนเริ่มทำงานที่นี่เธอเคยคิดว่าเงินเดือนและสวัสดิการที่ได้รับน้อยกว่าตอนที่อยู่โรงงาน และไม่ได้คิดถึงเรื่องค่าคอมมิชชั่นมากนัก แต่ตอนนี้ดูเหมือนค่าคอมมิชชั่นของเธอจะมากกว่าฐานเงินเดือนไปแล้ว เธอลองคำนวณค่าคอมมิชชั่นในเดือนนี้แบบน้อยสุดๆ ราวๆ300หยวน เมื่อบวกกับเงินเดือนและค่าตอบแทนอื่นๆรวมกันแล้วมากกว่า600หยวน พี่ชายของเธอที่เป็นผู้จัดการระดับกลางที่โรงงานยังได้เงินเดือนแค่500หยวนต่อเดือนเท่านั้น ไปกันเถอะ รีบปิดร้านกลับบ้านกัน ซู่เหยียนไม่ได้เจอลูกๆมาตลอดทั้งวัน เธอไม่รู้ว่าพวกเขาจะคุ้นเคยกับบ้านสกุลจางหรือยัง ตอนนี้หัวใจของเธอลอยไปอยู่กับลูกๆตั้งนานแล้ว